มาดูตัวอย่างที่1อันนี้นะคะบกโทรทัศน์สีเครื่องหนึ่งมีอัตราความกว้างต่อความยาวเป็น7ต่อ8และความสูงโทษและความยาวต่อความสูงเป็น10ต่อ3นะคะนักเรียนจะเห็นว่าเราไม่เขียนหน่วยเห็นไหมเพราะมันเป็นหน่วยเดียวกันจงเขียนอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวต่อความสูง อะมาดูเลยอัตราส่วนแรกอะไรต่ออะไรคะกว้างต่อยาวกว้างต่อยาวเป็น7ต่อ8อัตราส่วนที่2ยาวต่อสูงเป็น10ต่อ3อ่ะจากโจทย์นักเรียนสังเกตว่าอย่างไงอะไรที่มันมีทั้งสองอัตราส่วนความเลยคะ ความยาวนะคะอัตราส่วนแรกเห็นไหมคะกว้างต่อยาวอัตราส่วนที่2ยาวต่อสูง2อัตราส่วนเนี่ยมีความยาวทั้ง2อัตราส่วนแต่ความยาวของอัตราส่วนแรกคือเท่าไหร่คะ8ความยาวของอัตราส่วนที่2คือ10นะคะดังนั้นนะักเรียนจะต้องทํำยังไงทําอัตราส่วนของความยาวให้มันทําไมกันก่อนเท่ากัน จะทำให้เท่ากันเราก็ทำโดยวิธีการเอาไปหาคอลนอ,อลองหาสิคะ8กับ10หาคอลนอได้เท่าไหร่ได้อย่างให้หาคอลนอค่ะเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะสีนะคะคอลนอของ8กับ10ก็คือ40แสดงว่าเราจะทำแปด ะคะซึ่งเป็นความยาวนะคะให้เป็นเท่าไหร่คะจาก8ให้เป็น40ก็ทำไงถึงจะเป็น40นำา5มาคูณนำา5มาคูณแปได้40ก็ต้องนำา5ไปคูณอะไรด้วยนะคะคูณ7คูณจำนวนหลังก็ต้องคูณจำนวนแรกนะคะต่อไปสิบเป็นความยาวเราจะทำให้มันเป็นเท่าไหร่เหมือนกัน40เอาอะไรคูณคะ4 เอา4่มาคูณ10ก็ต้อง4ไปคูณ3คูณจำนวนแรกก็ต้องคูณจำนวนหลังเราก็จะได้แล้วใช่ไหมคะอัตราส่วนความกว้างต่อความยาวต่อความสูงก็เป็นเมื่อกี้อะไรคูณอ่ลืมละอะไรคูณห้าเมื่อกี้คูณให้มันเป็น40สเพราะนั้นก็จะได้ได้3 5สห้าต่อ4ี่สต่อ เมื่อกี้อะไรคูณเห็นไหมลืมนักเรียนเนี่ยความจำต่อ12อ,อ12ความจำสั้นนะแป๊บเดียวลืมแล้วยังไม่เปลี่ยนสไลด์เลยอ้าวแล้ว,วิเคราะห์แล้วพอวิเคราะห์แล้วก็ทำไมคะทำก่อนอื่นต้องวิเคราะห์โจทย์เรียบร้อยก่อนแล้วก็ดำเนินการก็ทำเลยนะคะเพราะนั้นเขียนไปเลยค่ะอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวเป็นอันแรกคือ7ต่อ8นะคะ เรามาทำก่อนเราต้องการเราไปหาแล้ว่าคลนอคือ40เราทำต้องการทำา8ให้เป็น40แล้วก็เอา5มาคูณเห็นไหมคะ5คูณจํานวนหลังก็คูณจํานวนแรกของอัตราส่วนก็จะได้อัตราส่วนใหม่35ต่อ40ต่อไปความยาวต่อความสูงนะคะคือ10ต่อ3ก็ทำความยาวให้มันเท่ากับ40ก็เอา4มาคูณคูณจำนวนแรกแล้วก็คูณจำนวนหลัง4คูณ10 40 สีคูณสมได้12เราก็จะได้แล้วเห็นไหมคะความกวาม้างต่อความยาวต่อความสูงเป็น35มสิบต่อสี่ต่อสิบอ่ะเร็วค่ะรวดเร็วนะคะ,ะใครจะจดก็เร็วถ้าใครไม่จดก็นะคะดูให้เข้าใจ คงจะเรียบร้อยแล้วเราก็เขียนได้แล้วนะคะดังนั้นอัตราส่วนความกว้างต่อไม่ทันเหรอเขียนเองน่าจะได้นะคะถ้าเข้าใจแล้วไปเขียนเองอัตราส่วนความกว้างต่อความยาวต่อความสูงเป็น35ต่อ40ต่อ12แล้วเราก็ตอบลองมาสรุปซิ ในการเขียนอัตราส่วนของจํานวนหลายๆจํานวนนะคะถ้าอัตราส่วนนั้นมันทำไมกันนะคะเป็นอัตราส่วนที่นะคะมีมันตัวร่วมมันทําไมกันคะเท่ากันเราก็เขียนต่อเนื่องได้เลยแต่ถ้าตัวร่วมไม่เท่ากันเราต้องทําตัวร่วมให้ทําไมกันคะเท่ากันนะคะโดยวิธีการหาคอลนอหรือถ้าเราสามารถทําส่วนหนึ่งทำตัวร่วมตัวหนึ่งให้เท่ากับตัวร่วมอีก ตัวหนึ่งได้โดยวิธีการคูนเราก็คูณไปเลยนะคะตอนนี้ในบางทีที่มีหลายๆจำนวนนะคะเราก็อาจจับเป็นคู่ๆก็ได้มาสรุป